เดินตัวเปล่ามานะครับ ปู่ GEK 4037 นะครับ เดินตัวเปล่ามาทำไมนะครับ เสียงเร่งเครื่องนี่มันไปเลย เดินตัวเปล่านะครับ ลอดสะพานเกือกม้านะครับ หลังวัดท่ามะเดื่อนะครับ กำลังจะผ่านบริเวณจุดตัดทางด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ